สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ และวันนี้นะคะ ดิฉันฐานุตราลีวิทยานนท์จะพาขึ้นเหนือค่ะ อันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับพื้นที่แห่งหนึ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากนะคะ ที่ที่จะพาไปนี้อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ ในอำเภออมก๋อยค่ะ ก็คือพื้นที่บ้านนาเกียนค่ะ แต่ว่าเราจะไปดูกันว่าที่นี่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างเนี่ยต้องไปคุยกับคนในพื้นที่เลยค่ะ คุณเพชรรัตน์ประเสริฐนะคะ ราษฎรบ้านนาเกียน ที่ตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ พี่เพชรรัตน์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างที่อมก๋อยตอนนี้ บรรยากาศดีไหมคะช่วงนี้
อ๋อ ตอนนี้ก็ฝนตกค่ะ ฝนตก
อ๋อมีฝนค่ะ
ตกตลอดทั้งวันอะค่ะ
<laughs> ตลอดทั้งวันแต่น่าจะอากาศดีกว่ากรุงเทพนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ อากาศเย็นค่ะ เย็นทั้งวันเลยค่ะ
เดี๋ยวคนฟังสงสัยให้พี่เพชรรัตน์แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า ว่าเป็นใครแล้วก็ทำอะไรอยู่ที่บ้านนาเกียนคะ
ชื่อเพชรรัตน์ประเสริฐค่ะ ก็เป็นชาวบ้านบ้านนาเกียนนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ทำงานเป็นลูกจ้างในโครงการสถานีบ้านนาเกียนค่ะ
อืม
ก็จะเดี๋ยวนี้ก็จะมีช่วงนี้เพิ่งจะปลูกข้าวเสร็จไปละ ก็จะมีดูแลสวนกาแฟ
ค่ะ
แล้วก็ทำ แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงพวกสัตว์อะไรพวกนี้ค่ะ
อืม จริงๆพูดถึงบ้านนาเกียนเขาก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีที่เที่ยวที่สำคัญนำรายได้เข้าสู่หมู่บ้านด้วยที่ชุมชนที่บ้านของเราเนี่ยเวลาเขามาเที่ยวจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะพี่เพชรรัตน์
ที่ท่องเที่ยวก็จะมีตำนานช้างไถนานะคะเนาะ เมื่อก่อนนี่
อืม
ค่ะชาวบ้านนี่จะใช้สมัยก่อนนะคะเมื่อสี่สิบกว่าปีมาแล้ว
ค่ะ
ชาวบ้านเขาจะใช้ช้างในการทำนาค่ะ
อืม
เพราะว่าช้างมันมีแรงเยอะกว่าแล้วก็สามารถทำงานได้เยอะกว่าด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นชุมชนที่ใช้ช้างไถนาค่ะ
ก็เลยแบบ ค่ะ เมื่อก่อนนี่อบตเขาจะมีโครงการในการจัดงานอนุรักษ์ช้างไถนาค่ะ
ค่ะ
แต่ตั้งแต่โควิดมาสองสามปีนี้ก็เลยยังไม่ได้จัดแต่คาดว่า
อ่า
ปีหกสิบนี้ก็น่าจะมีค่ะก็มามาเที่ยวได้ค่ะ
อืมก็คือหยุดพักไปตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
เราก็คงเคยได้ยินกันแหละเรื่องของช้างไถนาที่บ้านนาเกียนเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยละมั้งที่ใช้ช้างเนี่ย
แต่ว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่งแบบเป็นสถานที่แบบเคยเคยมีคนเข้ามาท่องเที่ยวเหมือนกันมันเป็นเขาจะเรียกว่าดอยทองหลู่ค่ะมันจะเป็นรอยเขตติดต่อกับอำเภอสบเมยกับแม่ฮ่องสอนค่ะจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์มีชมวิวแล้วก็ นอนดูตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นประมาณเนี้ยค่ะ
อืมตรงศพเมยกับอมก๋อย
มาดู
รอยต่อค่ะ ก็ไปเที่ยวแบบธรรมชาตินะ ทีนี้กลับมาในเรื่องของการทำงานนิดนึง
ค่ะ
พี่เพชรรัตน์เมื่อสักครู่บอกว่าเป็นลูกจ้างอยู่ที่โครงการสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแสดงว่า
ใช่ค่ะ
โครงการนี้ก็มีส่วนช่วยทำให้เรามีงานทำแต่ก่อนจะมาเล่าถึงตัวโครงการเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะที่บอกว่าเมื่อก่อน ที่บ้านเราเนี่ย มันยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ สมัยก่อนเนี่ยบรรยากาศบ้านนาเกียนเนี่ยมัน อยู่กันแบบไหนคะลำบากไหมทำมาหากินอะไรกัน
สมัยสมัยก่อนนี่บ้านนาเกียนี่คือเปรียบเสมือนเป็นพี่น้องกันหมดเลยค่ะ
อืม
ก็อาชีพหลักวิถีอาชีพหลักก็จะเป็นทำนาเป็นส่วนแล้วก็จะมีอาชีพเราลงมาก็จะเป็นพวกเลี้ยงสัตว์นะคะพวกเลี้ยงวัวควายนี่จะเลี้ยงไว้จำหน่ายค่ะ
อืม
ก็จะมีแบบเออเลี้ยงพวก ไก่เลี้ยงนี้ไว้บริโภคเฉยๆค่ะ
ค่ะ
คือเมื่อก่อนจะเป็นวิถีแบบนี้ค่ะ
อ่าเป็นวิธี
แล้วก็ส่วน
ค่ะ
ถ้าแต่มันก็ลำบากนะคะเมื่อก่อนเพราะถนนก็ไม่ดีถนนเป็นถนนลูกรังค่ะ
อืม
แต่ ช่วงหน้าฝนนี่จะลื่นมากแบบต้องใช้รถโฟร์วีลเท่านั้นนะคะถึงจะขึ้นได้ค่ะ
อืมค่ะก็ลำบากอยู่นะ
แล้วก็ ลำบากปัญหามากที่สุดคือการเดินทางนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แต่แต่อย่างอื่นนี่ก็เขาก็อยู่อย่างพอเพียงอย่างมีความสุขได้อยู่ค่ะ
อ่าก็คือหาอยู่หากินในบ้านแล้วหมู่บ้านเราเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงดีขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยพอจะจำได้ไหม
การพัฒนาเข้ามาก็ตั้งแต่โครงการสถานีนี้เปิดตั้งแต่ปีสี่แปดนะคะเนาะ
อืมค่ะ
คืออันดับแรกคือที่เห็นชัดๆเลยก็จะเป็นการศึกษา ของเด็กๆอะค่ะเมื่อก่อนนี่จะไม่มีครูเลยค่ะจะมีแค่
ค่ะ
ครูใหญ่คนเดียวเนี่ยค่ะพอสถานีขึ้นมาปุ๊บค่ะก็มีเริ่มมีการส่งเสริมให้เด็กเรียนหนังสือนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้เด็ก ถ้านับไปแล้วตั้งแต่ปีสิบแปดมาเด็กก็จบหลายรุ่นค่ะก็จบป.ตรีหลายรุ่นแล้วค่ะ
โอ้จบปริญญาตรีแล้วด้วย
ค่ะแล้วคนที่จบมานี่ก็สามารถที่จะกลับมาพัฒนาบ้านตัวเองค่ะตอนนี้ก็ทำงานอบตเป็นครูครูศูนย์เด็กเล็กก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
ชาวบ้านนาเกียนไปเลยค่ะ
อืมค่ะก็เรียกได้ว่าตั้งแต่มีโครงการสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขึ้นมาในบ้านเรามาจัดตั้งอยู่ก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปกันเยอะ ได้ดิบได้ดีกันไปก็หลายคนใช่ไหมคะ
แต่เมื่อก่อนเขาอาจจะมองไม่เห็นความสำคัญแล้วก็เขาก็ไม่มีเงินส่งเสียลูกเรียนเนี่ยค่ะ
อืมอืม
แต่การมาเปิดปุ๊บ เขามาทำงานในโครงการเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะมีเงินเล็กๆน้อยๆส่งให้ลูกเรียนหนังสือเนี่ยค่ะเขาบอกเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาแล้วก็เรื่องของสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขา ไอ้สุขภาพก็ดีขึ้นค่ะเด็กเด็กได้รับการ ตรวจสุขภาพของที่ อนามัยไงค่ะมีการฉีดวัคซีนครบ ก็พูดถึงไอ้ห้องเรียกว่าบ้านเรือนอาศัยก็ดีขึ้นค่ะมีห้องน้ำเกือบทุกหลังคาเนี่ยเพราะว่า มีโชมีเจ้าหน้าที่ไปส่งเสริมบอกว่าเออ เราต้องมีห้องน้ำนะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็มีมีเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าล้อมไว้ไงค่ะเพื่อความสะอาดบ้านนะคะ
อืม ค่ะ ก็คือได้รับการพัฒนาทุกบ้านทุกบ้านแล้วก็ในทุกๆด้านด้วยไม่ว่าจะเป็นสุขอนามัยคุณภาพชีวิตการศึกษา
ใช่ค่ะ
อืมแล้วตัวพี่เพชรรัตน์เองล่ะคะได้รับประโยชน์อะไรจากโครงการของพระองค์ท่านบ้าง
ก็ได้ที่ด้วย อันดับแรกเลยก็ต้องขอ ขอบคุณที่ยังไม่ลืมชาวบ้านนาเกียนนะคะอันดับแรกเลยก็เราจะได้คือหนึ่ง เราจะได้ความรู้ว่าในในบ้านเราเนี่ยค่ะหมอที่จะปลูกอะไรที่เป็นอาชีพเสริมจากการทำนาตอนนี้เขาก็มีการ มีสวนกาแฟที่ทางเจ้าหน้าที่ไปส่งเสริมให้ปลูกกาแฟค่ะติดครบวงจรมีการจัดตั้งกลุ่มในตรงนี้ค่ะ
อืมค่ะ เออ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเทคนิคการทำกาแฟทำการเกษตรเนี่ยค่ะ
ค่ะอื
ว่าเราเราจะมีการปรับปรุงดินยังไงใส่ปุ๋ยยังไงแล้ววิธีการทำปุ๋ยหมักนะคะทดแทนแบบเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยข้างล่างมาเนี่ยค่ะ
ม อืมก็มีความรู้เพิ่มเติมขึ้น
จากเมื่อก่อนนี่คือทำทำนาอย่างเดียวไม่มีอาชีพอื่นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราก็มีการปลูก การ การที่ใส่สวนครัวไว้กินเอง
ค่ะ
แล้วก็ มีการทำสวนมีสวนกาแฟแล้วก็ปลูกพวกไม้ผลพวกอะโวคาโดเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ได้ได้เทคนิคตรงนี้มาค่ะ
ค่ะดีจังเลย
แต่ให้พื้นพื้น แต่พื้นที่ที่เราว่างเปล่าเราก็ลงพวกไม้ผลเนี่ยแต่ทำให้เรามีรายได้ขึ้นค่ะ
ค่ะ อืมมีของกินแล้วก็มีรายได้เพิ่มจากการนำไปขายเห็นบอกว่าตอนนี้ก็ต่อยอดนำจำหน่ายสู่ตลาดภายนอกผ่านช่องทางออนไลน์ด้วย
ก็ตอนนี้เราก็ต้องตาม ยุคเทคโนโลยีค่ะแต่ว่า
ค่ะ
เราก็ยังมีปัญหาเรื่องการเดินทางการสื่อสารเพราะบางครั้ง
อืม
ขึ้นโทรศัพท์ก็หายเนี่ยค่ะอย่างติดติดขัดขัดเนี่ยค่ะแต่ เรา แต่เราก็จะพยายามทำแต่ เพราะว่าทาง
อืม
ที่ทางนี้เขาก็สนับสนุนแล้วก็เป็นแม่งานให้กับ เราอยู่แล้วค่ะแบบช่วยที่จะช่วยให้เราทำเนี่ยค่ะอย่างเช่นตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ของเราค่ะอย่างเช่นพวกข้าวกล้องข้าวเนี่ยค่ะเราก็แปรรูปเป็นข้าวกล้องแพ็คจำหน่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รูป
อืม
ก็จะมีพวกกาแฟเนี่ยค่ะ กาแฟเราก็ เราก็จะจำหน่ายในรูปของ กาแฟกะลาหรือว่าเราไปคั่วเนี่ยแล้วก็แพ็คขายเป็นถุงๆนะคะ
อืม
ก็จะขายส่วนมากก็จะขายผ่านออนไลน์แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ชุมชนค่ะ
อืมผ่านออนไลน์นี่เข้าไปดูในในช่องทางไหนคะเพจ เฟซบุ๊กชื่ออะไร
มันจะเป็นเพจข้าวกล้องดอยบ้านนาเกียนเลยค่ะ
อืมชื่อนี้เลยนะอ่าใครฟังอยู่ก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ
ค่ะ และ แล้วก็อีกเพจนี้เป็นของกาแฟก็ก็ตามชื่อคุณค่ะศูนย์วิสาหกิจชุมชนกาแฟรูปกาแฟบ้านนาเกียนเลยค่ะ
อืมค่ะก็มีลงท้ายด้วยชื่อว่าบ้านนาเกียนนะคะ โอ้อย่างนี้เราก็ไม่ต้องย้ายไปไหนเลยอยู่กับครอบครัวอยู่ที่บ้านมีงานทำ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามี เรามีข้าวกินแล้ว เรามีสัตว์เรามีอะไรอยู่ในครอบครัวในหมู่บ้านเราก็ไม่ได้สามารถที่จะออกไปข้างนอกแล้วก็อยู่กับครอบครัวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อยู่กับครอบครัวแบบ ทำให้พ่อแม่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ ได้รับองค์ความรู้มาพัฒนาในพื้นที่ด้วย
ค่ะ
ดีจริงๆนะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าตัวโครงการสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริเนี่ยตอบโจทย์คนในพื้นที่
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เราก็พัฒนาพื้นที่ของตัวเอง ในแปลงสวนของตัวเองค่ะโดยที่หลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถอยู่กันได้ค่ะ
วันนี้เผื่อถ้าใครกำลังติดตามฟังอยู่เนี่ยอยากขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศที่บ้านนาเกียนไปจิบกาแฟไปชิมข้าวดอยที่เป็นผลจากการพัฒนาของโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริไปช่วงไหนดีคะพี่เพชรรัตน์
จริงๆแล้วก็ สามารถมาได้ทุกช่วงเลยค่ะแต่ว่าแต่เราจะถ้ามาช่วงหน้าฝนก็จะลำบากหน่อยถ้ามาช่วงหน้าฝนถ้าคนคนที่เขาชอบอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะมีนักท่องเที่ยวที่มาอยู่ค่ะจะมาดูแปลงนาขั้นบันไดซึ่งตอนนี้กำลังเขียวอยู่ค่ะ
อื
ก็
ม
ก็จะมาแต่อยากความจริงถ้าจะชอบความสบายหน่อยก็จะมาประมาณ เดือนพฤศจิกาถึงกุมภาเนี่ยค่ะอากาศ
หน้าหนาวก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
หนาวพอดีเลยใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าไปหน้าฝนนี่ก็จะได้เห็นนาเขียวๆเป็นขั้นบันไดสวยๆ
เออ แล้วก็ถ้ามาช่วงเดือนตุลาตุลานี่ก็เราก็จะได้เห็นหน้าไอ้ข้าวเหลืองพอดีเลยค่ะ
อืม
จะมาช่วยเก็บเกี่ยวให้ด้วยค่ะ
ค่ะ แหมพูดแล้วก็อยากไปเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณเพชรรัตน์ประเสริฐราษฎรบ้านนาเกียนจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ที่มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริในพื้นที่บ้านนาเกียนให้เราได้ทราบกันนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่ติดตามฟังอยู่ตอนนี้นะคะอยากฟังรายการย้อนหลังก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ค่ะแล้วก็ทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio นะคะและทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ